I crashed my car into the bridge.
I don't care I love it I don't care I love it ใช่ไหม I don't care I don't care ค่ะ I don't care นะคะ ก็มาเจอกันครัวคุณภีมค่ะ วันนี้มื้อกลางวันนะคะ แบบง่ายๆ ออกไปช้อปปิ้งกริ้งเจ็ดสีมานะคะ เต็มฟลอร์นะคะ ของใครเป็นของใครนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าพี่ภีมจะมาทำอะไรทานตอนเที่ยงนะคะ ตอนแรกจะไปทานร้านอาหารแล้ววันนี้ก็ ขี้เกียจค่ะ คิดอยู่ในใจว่าเออฉันมีแหนมนะ ก็เลยจะมาทำ มาม่าค่ะ ต้มมาม่าค่ะ ง่าย ๆนะคะ ไม่ยากค่ะ มาม่า ไข่ไก่สองฟอง จิ้นส้ม แล้วก็ผักชีหนึ่งกำใหญ่ๆ นี่คือการกินมาม่าของเดียนนะคะ อันดับแรกนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ยากมากไม่ใช่ง่ายมาก เราก็ตอกไข่ลงไปน้ำที่มันเดือดนะคะ ต้มมันทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้ไข่จับเป็นก้อนที่สวยงามนะคะ ก็หยีนั่น เอาพูดจาไม่สุภาพเลยนะคะ ตรงนี้ก็เพราะว่าเปลือกไข่ลงไปแช่อยู่ในนั้นนะคะ แอมไม่ค่อยชอบตรงนี้นะคะ เปลือกไข่นะคะ กินแล้วอาจ เป็นอันตรายต่อกระเพาะได้นะคะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำการแกะมาม่าค่ะค่อยๆฉีกออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นมาม่าต้มยำนะคะ ก็จะแอบอร่อยนะคะ เพราะเครื่องปรุงนางถึงต้องให้นาง ยี่ห้อนี้ ก็ยี่ห้อมาม่าค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ไม่ยากค่ะเอ้ยยากมากค่ะ เป็นสูตรที่เราต้องเป็นสูตรความลับนะคะ เป็นเคล็ดลับ เป็นแบบว่าต้นตำรับเลยนะคะ เรซิพีแบบว่าของ ปู่ย่าทวดนะคะ ซึ่งกระเทยกิน มันแหงนเข้าไปทางนู้นเนาะ ต้องแหงนให้เห็นหุ่นนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ไข่ก็จะเริ่มเดือดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะคะ เราก็แกะพริกที่เราโขลกเองครับเพราะพี่พิมไม่ต้องทำการแรปไว้นะคะ อย่างเงี้ยครับเพื่อไม่ให้มันอยู่ได้นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะทุกทีก็จะตำเครื่องเองอะไรเองนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่าทำเองนะคะ เป็นต้นตำรับจากคุณปู่นะคะ ตรงนี้ ถ้าใครขอสูตรนะคะ หลังไมค์อย่างเดียวนะคะ ตรงนี้เราให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเอาคนที่สนใจจริง ๆนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แค่ช้อนคนแค่นั้น ไปนะเจ้าเขาก็สั่งจิ้นส้มนะเจ้า จิ้นส้มที่เขา import มานะเจ้า จากนิวยอร์ก อ่าฮะ เขาก็บีบจิ้นส้มลงไปจะอีเลยเจ้า บีบให้มันแตกเนาะ อือฮึหมอก็หมอกะ คำแอม อือฮึเขาก็รอให้มันเดือดนะเจ้า ตอนนี้ไข่ก็เริ่มเป็นก้อนเป็นก้อยแล้วเนาะ มาพอกัน หันก็น่ากินก็เอามือสั่นเบาๆ ต่อไปเขาก็จะเอาลงไปเลยนะเจ้าน้ำมันเดือดละ เอาสักห่อกึ่งปอแล้วเนาะแหมกึ่งหนึ่งเก็บไว้กินเล่นเป็น snack ได้ง่ายๆเจ้าบ่ยาก ถ้าคุณทำอะไรให้มันยากมันก็จะยากนะคะชีวิตนี้ การที่เรามีหน้าที่เป็นแม่บ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องพร้อมทุกด้านนะคะ จริงๆค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้มาม่าเริ่มเดือดปุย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 แล้วค่ะ ขอไปล้างมือกำหนึ่งเจ้า ฟังไปฟัง KAREN PEEM บ่นไปนะคะวันนี้ ก็ได้ยินเสียงพุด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 ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ต่อไปใครจะใส่มะนาวก็ได้นะคะ เราต้องแอบชิมนิดนึง ความโดดเด่นของจิ้นส้มเลิศแต่นะเจ้าใส่ในไข่ใส่ในมาม่านี่ มันไม่ใช่มาม่าเจ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรสำเร็จของ ต้นตำรับตระกูลปีพีมเองเจ้าแต่นี่ไข่กับแตกซ่าหน้าหมูหมดแล้วเนาะ ต่อไป กำหนึ่งเตอะยำป้ากัน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เราก็กลับมากันอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ ผักชีไม่ต้องสวยงามกับมันนะคะ ความหอม ทุกคนจะคิดว่าอุ๊ยอีนี่มันบ้าแดกผักชีหรือไงวะดูสิ ค่ะ บิดลงไปตรงนั้น ล้างมือนิดๆนะคะ เพื่อไม่ให้มือเราไปเปื้อนอยู่แถวนั้นนะคะ ใช่ไหมคะ กล้องไหลอยู่นะคะโอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็คนนะคะ ปิดไฟเป็นอันสำเร็จค่ะ มาม่าโอ้ยไม่ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวสูตร KAREN PEEM นะคะ สูตรต้นตำรับ หลังไมค์นะคะ สูตรนี้นะคะ แบบว่า แบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาถ้วยนี้แล้วกันนะบางคนแบบบางคนว่าพี่พิมขาถ้วยนั้นนะคะหนูตกใจมาก โอเคค่ะ ปิดแก๊สนะคะ เราก็ ไปเฮี้ยใส่ตัวเกาเห็นเนอะ ความเหี่ยกันนะมาได้กินนี่มันนะ โอเค สวยงามเจ้ายังพอในหน้าตา เจ้าหันก่อน จิ้นส้มเบาๆหันก่อนฮะหม้อก่อนหม้อว่าชอบอากาศหนาวๆจะอีหนาสักถ้วยก่อน จานนี้ก็คือว่าตะกี้ได้ดู เชฟหมีกระทะหลุดนะคะ เชฟหมูเชฟหมูนะเชฟหมู เชฟหมีกระทะหลุดนะคะ กับ อย่างก็ลืมไม่เห็นนะ เพื่อนสาวส่งมาให้ค่ะ นกยลดี โอ้นกยลดา น <laughs> กยลดี ไม่ใช่นะพี่ส้มโอเนาะนี่นกยลดานะคะ พี่ส้มโอนกยลตรี อันนี้นกยลดา โอเค ส่งรูปมาให้แฟนนางทำกับข้าว อะไรนะ แกงกะหรี่ก๋วยเตี๋ยวกะหรี่สักอย่างเป็นมาม่านะคะนั่นแหละเห็นแล้วก็ หิวเลย ยิ่งเห็นเชฟแบบว่าเบื้องหลังของเชฟแบบว่า เชฟหมีกระทะหลุด รสชาติเลิศค่ะความเปรี้ยวของแหนม ไม่ใช่แหนมของจิ้นส้มเจ้า ของจีนส้มนะคะจีนส้ม ก็คือแหนมนะคะ ภาษาเหนือภาษาเหนือวันนี้บอกว่าจีนส้มหมายถึงแหนมปยนไม่ใช่นะคะคือแหนมค่ะ เป่าแล้วเป่าแล้วไม่ต้องบอก เคี้ยว เราก็บอกว่าสอนแต่งหน้าน่ะ มันไม่มีอะไรเลยติดขนตาแค่นั้นน่ะเห็นไหม ติดขนตาแค่นั้นแหละ จบทาลิประบายคิ้วค่ะ ช่วงนี้แต่งหน้าใส่แอปแบล หูหมู ชอบมากค่ะหูหมู เหมาะปะเรา โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวแค่นี้นะคะ Love you guys ค่ะทุกคนครัวคุณภีมง่ายๆ